พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สุขศึกษาและพลศึกษา
การป้องกันอุบัติเหตุจากการซ้อนรถจักรยานยนต์ การซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ให้ปลอดภัยควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ไม่หิ้วกระเป๋าหนังสือหรือถือของไว้ในมือขณะโดยสารรถจักรยานยนต์ ควรสะพายหรือหาสายรัดให้แน่น สอง สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทุกครั้ง สาม มือทั้งสองข้างต้องจับผู้ขับขี่ให้แน่นเพื่อป้องกันการพลัดตกจากรถ
ข้อที่สี่ วางเท้าบนที่พักเท้าให้เรียบร้อย ไม่แกว่งเท้าไปมา เพื่อป้องกันเท้าเข้าไปในซี่ล้อ